ครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่านะครับ กรณีศึกษานะครับ หุ้นปันผลที่เงินปันผลเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับหุ้นปันผลที่เงินปันผลเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ตัวอย่างที่ผมจะเอามาเล่าก็คือเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับบ้านนะครับ ก็บอกชื่อหุ้นก็ได้นะ Quality House นะครับ ทีเนี้ยเรามาดูว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยเป็นยังไง นะครับ คุณสมบัติของหุ้นปันผลนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหุ้นตัวนี้จะเป็นหุ้นปันผลที่ดีนะ แต่ว่าคือผมเอามาเป็นแค่ case study ส่วนว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยก็คือเพื่อนๆต้องไปพิจารณาให้รอบคอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็แต่ว่าถ้าเราดูจากตามข้อเท็จจริง ผมพูดเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ดูจากประวัติของกำไรเขาเนี่ยก็เรียกว่าเขามีกำไรทุกปีนั่นแหละเนาะก็คือปี 62 นะครับกำไร 2,008 นะครับ ปี 63 2,001 นะครับ ปี 64 1,600 นะ จะเห็นว่าทำไมปี 64 กำไรลงนะ ก็ช่วงนี้ก็คือเป็นโควิดนะครับ เป็นช่วงที่ว่ามีปัญหานะครับ แต่ว่าพอหลังจากพ้นโควิดมาได้สักพักนะครับ ก็กำไรก็กลับมานะครับ เป็นประมาณสัก 2,300 2,400 นะครับ แล้วก็ครึ่งปีก็ ไปละ 2,200 นะครับ ก็คือทั้งปีก็อาจจะกลายสักประมาณ ก็ประมาณใกล้ๆกันนะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีความสม่ำเสมอก็แล้วกันนะครับ มีความสม่ำเสมอนะครับ อัตรากำไรสุทธิก็สูงนะครับ ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ตรงนี้ทำไมอัตรากำไรคืออัตรากำไรสุทธิเนี่ยถือว่าสูง ในแง่มุมของบริษัทอสังหานะครับ เพราะว่าบริษัทอสังหาก็จริงๆอัตรากำไรสุทธิก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรนักนะ แต่ว่าบริษัทเนี้ยถือว่าเป็น หนึ่งในบริษัทที่อัตรากำไรสุทธิสูงกันละกันนะครับ มันก็มีสาเหตุนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ Market Cap ก็ประมาณ 24,000 นะครับ P 9 เท่านะเดี๋ยวผมให้มาดูผลประกอบการเลยนะ ก็เราเข้าไปดูที่ข่าวนะครับ แล้วก็ดูนี่เขามีปันผลระหว่างกาลด้วยนะ8 ตังค์นะ ผมขี้เกียจคลิกเข้าไปดู เดี๋ยวเราดู เขาเรียกว่า ผลประกอบการเขาก็แล้วกันเนาะ ดูตามผลประกอบการแล้วก็จะเห็นว่ารายได้เนี่ยจากการขายอสังหา ก็เรียกว่าประมาณสัก 2,001 นะครับ ในปี 66 นะไตรมาส 2 นะ นี่ไตรมาสเดียวนะครับ ถ้าสะสม 6 เดือนก็ 3,700 นะครับ แต่ว่าเขามีราย ได้จากธุรกิจโรงแรม 269 นะครับ รายได้จาก คือในแง่มุมของรายได้เนี่ยก็เป็นธุรกิจของเขานะครับ เป็นธุรกิจของเขาเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับของ แยกตามประเภทธุรกิจนะครับ เดี๋ยวนะอันนี้ต้องดูอันนี้ ก็คือเป็นส่วนแบ่งกำไรนะครับเนี่ยส่วนแบ่งกำไรจาก การลงทุนในบริษัทร่วมนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนแบ่งกำไรของเขาเนี่ย สัดส่วนที่เยอะก็คือต้องเรียกว่าเป็น Home Product Center นะครับ คือ Home Pro นะครับ ซึ่ง Home Pro เนี่ยแบ่งมาให้เขาเนี่ยไตรมาสหนึ่ง322 ล้านนะครับ ก็รวมครึ่งปีก็เท่าไหร่642 นะครับ ถ้าทั้งปีก็คูณ2เข้าไปโดยประมาณนะครับก็ประมาณสักพันกว่าล้านอ่ะ 1,200 1,300 ประมาณเนี้ยนะ ก็เราจะเห็นว่าโอ้โหกำไรตรงเนี้ยส่วนเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งพอเขากำไรแบบนี้มาแบบเนี้ยก็ทำให้เขาปันผลออกมาได้สม่ำเสมอเพราะว่าเขามี เขาเรียกว่าอภิชาตบุตรก็แล้วกันเนาะ ซึ่งเราก็ต้องถ้าตราบใดที่โฮมโปรยังดีเนี่ยผมก็เชื่อว่าปันผลก็จะดีไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าโฮมโปรอนาคตอาจจะแย่ลงหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราต้องค่อยๆติดตามไปนะครับนอกนั้นก็มีพวก LH Financial Group ก็คือ เกี่ยวกับธนาคารนะครับซึ่งปันผลมาก็ไม่น้อยนะครึ่งปีก็165นะครับทั้งปีก็อาจจะลองคูณเข้าไปนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีส่วนอื่นอีกที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ของกองทุนรวมของอสังหาริมทรัพย์ของ Quality House นะครับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์สิทธิการเช่านะครับชี้แจงก่อนว่าอันนี้คือเอามาเป็นกรณีศึกษานะครับไม่ได้ต้องการ ชี้นำอะไรต่างๆนะเพียงแต่ว่าอันนี้ผมเล่าตามข้อเท็จจริงนะครับว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับบริษัทนี้นะครับว่าอันเนี้ยดูโมเดลแล้วเนี่ยคิดว่าเราเชื่อขนมกินได้กันแล้วกันว่าการปันผลเขาจะสม่ำเสมอเราไม่ได้หวังส่วนต่างกำไรมากมายนะเราไม่ได้หวังด้วยซ้ำนะครับเราหวังแค่มีเงินปันผลนะครับถ้าใครติดตามโมเดลเก่าๆผมก็จะเห็นว่าเงินปันผลถ้าทบต้นมาเรื่อยๆมันก็ ไม่ได้น้อยนะแล้วยิ่งเราเอาเงินปันผลเนี่ย ซื้อกลับเข้าไปอ่ะมันก็จะยิ่งดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาให้ก็แล้วกันเนาะถ้าเราดูผู้ถือหุ้นเนี่ยก็คือ10อันดับแรก นะครับก็จะมีชื่อของ ท่านอาจารย์นะผมก็ลอกหุ้นตามท่านอาจารย์นั่นแหละเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีลูกสาวของอาจารย์นิเวศด้วยนะ ก็ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็คือผมคิดว่าเดี๋ยวเข้าไปดูเว็บไซต์เขาหน่อยนึงก็ได้เนาะ ก็ต้องเข้ามาที่ข้อมูลหลักทรัพย์นะว่าเว็บไซต์เขาเป็นหน้าตาสวยงามไหมอะไรเงี้ยQuality House <coughs> รอนิดนึงนะครับเน็ตที่บ้านอาจจะช้าหน่อยนึงนะQuality House เนี่ยนะครับก็เรียกว่าบ้านของเขาก็ดูดีนะดูดีไม่เลวเลยนะเป็นคฤหาสน์ราชวังเลยนะ ไม่เลวไม่เลวนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะว่า คือไม่ได้บอกว่าตัวนี้จะเป็นหุ้นปันผลที่ดีที่สุดนะครับหรือว่าเป็นหุ้นปันผลที่ดี คือเป็นหน้าที่ของเรานะครับที่เราจะต้องทำการบ้านต่อนะ ก็จะมีบ้านแบบ หลายรูปแบบนะตั้งแต่หรูหราไประดับกลางไปถึงน่าจะมีถึงระดับที่ เรียกว่า ระดับย่อมเยาก็มีนะ เขาก็ให้ดูภาพเขานะ เนี่ยก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลักการมาสูตรของพระพุทธเจ้านะคือเราไม่สามารถที่จะเชื่อใครได้แม้แต่จะเป็นคนอาจารย์เราเองหรืออะไรเราก็เชื่อไม่ได้หรือว่าคนที่ เป็นนักวิเคราะห์หรืออะไรเราก็เชื่อไม่ได้เต็มร้อยนะเพียงแต่ว่าเราสามารถนำข้อมูลของเขาเนี่ยมาปรับใช้นะครับแล้วก็ลองพิจารณาด้วยตัวเราเองนะครับเราก็จะได้คำตอบ ที่ เรามั่นใจจริงๆพอเรามั่นใจในคำตอบของเราแล้วเนี่ยตรงเนี้ยการลงทุนของเราจะมั่นคงนะครับมันไม่ทำให้เราสั่นไหวง่ายๆนะก็ฝากเอาไว้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือจะสมัครเลี้ยงกาแฟนายแว่นก็ดูที่ ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าใครฟังถึงตรงนี้เช่นเคยนะขอให้ท่านประสบความสำเร็จมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ